สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ อิงศศิการอ่อนเกตพลนะคะ มีผู้เปิดโอกาสทางธุรกิจนะคะ เป็นพ่อกับแม่นะคะ คุณนิพาคุณธปกรณ์อ่อนเกตพลค่ะ อยู่ในสายงานแพลตินัม2ผู้สถาปนาป้าพรเดชสุวรรณค่ะ แล้วก็อยู่ในสายงานของป้าลาดลุงสำราญนะคะ นักธุรกิจแอมเวย์ระดับเพชรบริหาร2ผู้สถาปนาค่ะ คุณวิลาคุณสำราญเพชรรัตน์ค่ะ ค่ะวันนี้นะคะ อิงก็จะมาแชร์นะคะ ในหัวข้อของการทำตลาดเครื่องกรองน้ำนะคะ ซึ่งหลายๆท่านเนี่ยนะคะ ก็ทำอยู่แล้วใช่ไหมคะ แต่ว่าอิงเนี่ย เพิ่งมาทำจริงจังอย่างนี้ดีกว่า เพราะอิงรู้สึกว่า อ่ะความรู้สึกเดิมๆนะคะ ความรู้สึกเดิมๆคือ เรารู้สึกว่าสินค้าตัวใหญ่คือสินค้าของ แอมเวย์ อ่ะดีหมดเลย แต่พอเราจะเอาตัวใหญ่ไปแนะนำเนี่ย เรารู้สึกว่าเฮ้ย เรากลัวว่าจะไปทำให้เงินในกระเป๋าเขามันน้อยลง แต่ว่าสินค้า แอมเวย์ ดีนะ มันประหยัดนะ เอ๊ะ แต่พอเราจะไปบอกปุ๊บ เราก้าวขาไม่ออก ใครเคยเป็นแบบนี้บ้างไหม อิงอ่ะเป็นแบบนี้นะ แล้วก็อิงก็แบบ เราก็ไม่รู้เนาะ แต่วันหนึ่งอะค่ะ ที่เรารู้สึกว่า มันมีเรื่องของน้ำนะคะ ที่มันไม่สะอาดเข้ามาเยอะ แล้วเวลาที่เราออกไปทำตลาดนะคะ เวลาที่อิงออกไปติดตามลูกค้านะคะ ก็จะได้รับหลายๆคนเนี่ยนะคะ ก็จะบอกกับอิงว่าโอ๊ยเงินมันแบบหายากแบบไม่มีเงิน หรือเวลาเราเลื่อนเฟซผ่านนะคะ เขาก็จะบ่นกันว่าแบบเรื่องไม่มีเงินเรื่องเงิน อะไรอย่างเงี้ย แล้วพอเราได้เข้ามาเรียนรู้เรื่องเครื่องกรองน้ำ ก็คือเราก็เรียนอยู่ต่อเนื่องเลยนะ มันก็ทำให้เรารู้สึกว่า เฮ้ย วันนี้เราจ่ายแพงมากเลยนะ กับการกินน้ำเนี่ย วันนี้ทุกคนกินน้ำแบบถ้าให้ได้แบบ2ลิตรขั้นต่ำนะคะ3ลิตรต่อวันอะไรเงี้ย ส่วนมากคนกินไม่ถึงนะ เวลาอิงไปสแกนร่างกายเนี่ย พบว่าค่าน้ำเนี่ยน้อยมากๆเลยนะคะ ส่วนใหญ่เลยคือคนกินน้ำไม่ถึงนะคะหนึ่งก็คือมันมีเหตุผลที่ทำให้เราถามเขานะว่าพี่น้ำน้อย พี่กินแล้วพี่กลัวฉี่สองคือ มันโหน้ำอิงจะให้พี่กินขนาดนั้นได้ไงขวดนึงแบบแพงซึ่งพออิงมาทำความเข้าใจนะคะ อิงก็รู้สึกว่าเฮ้ยถ้า เราอยากจะให้เขาประหยัดเงิน นะคะเราก็จะต้องบอกเขาไปว่า เครื่องกรองน้ำแอมเวย์เนี่ย มันช่วยพี่ประหยัดเงินได้เลยนะ ลิตรหนึ่งบาทเดียวอะนะ แล้วเวลาที่อิงไปเจอนะบางทีเขาก็บอกว่าพอไปคุยเรื่องเครื่องกรองน้ำแอมเวย์ปุ๊บเขาก็จะบอกว่า โอ้แอมเวย์อ่ะเปลี่ยนไส้กรองแพง
ครั้งละ 5,000 ต่อปีอะไรเงี้ยมันแพง
เงี้ยซึ่งพอมันมีข้อมูลแบบนี้มาประกอบ เนี่ยมันทำให้เราอ่ะต้องหาข้อมูลเพิ่มว่าเฮ้ยอะไรที่มันติดอยู่ในใจเขาทำไมเขาถึงไม่เปลี่ยนอ๋อเพราะเขาไม่รู้ไงว่าถ้ามานั่ง
หารเฉลี่ยเนี่ยวันหนึ่งค่าน้ำเขาตก
ไม่ถึง20บาทด้วยซ้ำที่เขากินน้ำทั้งครอบครัว 3-4 คนทำอาหารนะคะแต่ถ้าเกิด
เขาไปซื้อน้ำขวดเนี่ยนะคะ
ทำให้เขาเนี่ย เปลืองเงิน เยอะมากเลย3ลิตรเนี่ย หนึ่งคนเนี่ยมีค่าเฉลี่ยในการดื่มน้ำแร่นะคะ คนละ60บาทถ้าครอบครัวนั้นอยู่
4 คน เขาต้องจ่าย
อย่าง
240 บาท
รวมกับค่าน้ำที่เอามาหุงข้าวหรือทำอาหารนะทุกคน นะคะ แล้ว มันก็ทำให้เราแบบเฮ้ยประเด็นนี้นี่แหละที่ทำให้เรากลับมาคิดใหม่ แล้วสิ่งที่อิงทำต่อไป
ก็คือนำเครื่องกรองน้ำ
ที่มีอยู่ที่บ้านนะคะ ออกมาแล้วมานั่งสาธิตใหม่มานั่งดูซิว่า ไอ้ที่คนเขาบอกว่าแพงเนี่ยมันแพงตรงไหนเฮ้ยแล้วไอ้ที่เราไม่กล้าที่จะไปบอกเครื่องกรองน้ำเขาว่ามันถูกกับพี่ พี่ติดเครื่องกรองน้ำเนี่ยพี่ไม่ต้องกังวลเลยเรื่องของคุณภาพน้ำมีหลายสถาบันที่มารับรองเรื่องน้ำดื่ม นะคะอันนี้คือ1เนาะ2ก็คือมาคำนวณ มันถูกมากเลยนะถ้าเรากินน้ำขวด 5,000 ลิตรนะเราต้องจ่าย100,000อะแต่ถ้าเรากินน้ำเนี่ยเราจ่าย 5,000 บาทเองนะแล้วไหนจะมีโปรใช่ไหมก็จ่ายไม่ถึงใช่ไหมก็ 4,000 กว่าบาทอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้เรามันมีเครื่องแบบนี้แล้วเขาอ่ะจะได้ประหยัดเงินพอเขาประหยัดเงินพอเขามีเงินเหลือเขาสามารถมาดูแลสุขภาพด้วยการกินโปรตีนให้เขาแข็งแรงสามารถไปทำหากินเขาได้แบบไม่ขัดสนอย่างเงี้ยเนาะนะเราก็มาคิดแล้วเราก็มานั่งสาธิตดู เฮ้ยสาธิตเราก็ตื่นเต้นค่ะยิ่งตัวใหม่นะสวยเครื่องสวยแล้วก็พกพาง่ายเนาะ นะคะ ก็ นัดเลยนะนัดแล้วก็ไปเลยนะเพราะว่าบางเคสเขาว่างให้เราเลยอะ ซึ่งประโยคที่แบบอิงใช้นะคะในการคุยนะคะกับองค์กรอิงเนี่ยก็คือว่า พี่ อิงเนี่ยขอเอ้ยพี่สบายดีไหมโน่นนี่นั่นนะ อิงแบบติดต่ออยู่ตลอดเวลาคือติดต่ออยู่บ่อยๆอะไรเงี้ยอิงก็จะแบบส่งไปเป็นกลุ่มแรกเลย บอกว่าพี่วันนี้พี่ว่างไหมคะเนี่ยเครื่องกรองน้ำ แอมเวย์ ออกใหม่อ่ะพี่หนูขออนุญาตแบบไป เล่าแล้วก็ไปสาธิตให้พี่ฟังได้ไหมพี่ยังไม่เคยเห็นใช่ไหมหนูเนี่ยยังไม่เคยสาธิตให้พี่ดูเลย พี่ก็ยังไม่ติดเครื่องกรองน้ำเลยอ่ะพี่ยังซื้อน้ำกินอยู่เดี๋ยววันนึงมีคนมาบอกว่า เฮ้ย เครื่องกรองน้ำ แอมเวย์ ดีแล้วเดี๋ยวพี่จะแบบรู้สึกไม่ดีกับหนูว่าทำไมอิงถึงไม่บอกพี่ตั้งแต่วันนั้นอะไรเงี้ยอิงขออนุญาตนะพี่นะอิงขอไปสาธิต อิงก็พูดแบบนี้นะคะกับทุกๆคนเนาะนะคะทุกๆคน ก็ได้นะคะทุกคนเนี่ยก็ถือว่าตอบรับอิงนะคะ ความรู้สึกที่แบบเฮ้ยการขอไปสาธิตเครื่องกรองน้ำทำไมมันง่ายจังวะ รู้งี้ทำนานแล้ว <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะคะไม่หรอกมันเป็นหนึ่งก็คือเราก็คือยังอาจจะไม่เข้าใจคอนเซปต์ของ
ของสินค้านะคะ
อาจจะไม่มีความเชื่อเรื่องของสินค้าแล้วไม่เชื่อตัวเองนะคะแต่วันหนึ่งเนี่ย
เราจะทนไม่ได้ค่ะ กับการที่แบบเฮ้ยรู้ว่าของดีแล้วเราไม่บอกอ่ะ ไม่ได้ค่ะ เราต้องบอกเขา
แล้วที่สำคัญนะทุกคนคืออิงก็มีองค์กรนะคะที่มี นักธุรกิจแล้วนะคะที่รู้สึกว่าต้องการประสบความสำเร็จใน แอมเวย์ แล้วอิงก็คิดว่าถ้าวันนี้อิงทำแต่สินค้าตัวเล็กเนี่ย มันก็จะเป็นการแบบปิดโอกาสให้ downline อิงเนี่ยเห็นความสามารถอีกด้านของอิง คือคนใต้ downline เราไม่รู้เลยว่าจะมีกี่คนแล้วมีอีกกี่คนที่ยังต้องการเครื่องกรองน้ำอะไรเงี้ยต้อง ทำอะไรบางอย่างให้มันมากขึ้นกว่าการแค่ได้แค่ตัวเองอ่ะอิงก็เลยโอเค อิงรู้สึกว่านี่มันคือโอกาสใหญ่นะของเราด้วยแล้วก็เป็นโอกาสของ downline ด้วยถ้า downline นะคะแนะนำพาเราไปแนะนำเครื่องกรองน้ำ
แล้วมีคนสนใจอ่ะคือ
เขาได้เลยนะเขาได้เลยนะคะมันก็ทำให้เขาได้เงินเร็วขึ้นนะก็ต้องลงมือทำจริงๆนะคะสิ่งที่อิงเริ่มนะคะนี่ที่อิงบอกนะคะ เราต้องเตรียมอุปกรณ์นะคะต่างๆเหล่านี้นะคะนี่นะคะมันอาจจะมีราคาบ้างแต่สามารถสร้างรายได้ได้อีกไม่หยุดนิ่งเลยนะคะแล้วก็เตรียมข้อมูลเนาะอิง
จะเตรียมข้อมูลเอง
นะเพราะว่าอิงรู้สึกว่าพอการขอปุ๊บอะมันจะทำให้อิงแบบไม่ไปลึกซึ้งกับข้อมูลนั้นคือเรารู้สึกว่าเรามีข้อมูลในมือแล้วโอเคเดี๋ยวเรา
ค่อยดูก็ได้
รู้สึกว่าอิงจะต้องเตรียมเนี่ยนะคะ1อิงจะอ่านตั้งแต่หน้าแรกนะคะยันหน้าสุดท้ายเลย ไปทำตลาดอะทุกคนเราไม่ได้ไปนั่งเล่าแบบ50สไลด์อะแต่ว่าเฮ้ยพี่คนนี้เขาเรื่องประหยัดอิงก็จะโชว์เรื่องความประหยัดในรูปนี้อิงก็จะรู้เลยว่ารูป
ก็จะรู้เลยว่ารูปประหยัดมันอยู่หน้านี้
จะคุยได้แบบนี้ค่ะซึ่งอันนี้คือเป็นสิ่งที่อิงรู้สึกว่าเราทำสไลด์เอง จะเข้าใจเองหรือถ้าเราได้รับสไลด์มาเราต้องทำความเข้าใจกับข้อมูลแบบลึกซึ้งเลยนะว่าถ้าเป็นเรา
สินค้ามันน่าซื้อหรือมันดียังไง
ที่สำคัญคือรายชื่อค่ะทุกคนใครว่างอิงก็ไปเลยค่ะนะคะเนี่ยแล้วอย่างที่อิงบอกเนาะอิงก็ขออนุญาตไปสาธิต
ใครที่ยังไม่มีเครื่องกรองน้ำนะคะ เราจะคุยเรื่องของสารปนเปื้อนในน้ำดื่มไมโครพลาสติกหนังจากขวดนะคะ แต่สำหรับใครที่มีเครื่องกรองน้ำแล้วเนี่ยก็จะบอกเขาไปเลยค่ะว่าพี่ไม่เป็นไรค่ะพี่ยังไม่เคยดูของ แอมเวย์ หรือบางทีอ่ะถ้าเกิดว่าเขาเคยบอกว่าเคยดูแล้วนานแล้วอะไรเงี้ยบอกว่าไม่เป็นไรพี่ยังไม่เคยดูจากอิงเลยเดี๋ยวอิงขออนุญาตนะพี่เป็นคนในองค์กรอิงนะเดี๋ยวอิงจะขออนุญาตไปสาธิตนะคะการทำงานของเครื่องให้พี่ดูนะคะอีกครั้งหนึ่งนะคะนี่เป็นการบริการจากอิง เพราะพี่คือคนในองค์กรอิงค่ะอิงก็จะเขียนแบบนี้ค่ะแล้วก็ยื่นแผ่นนี้ดูเลยว่าพี่คะเดี๋ยวพี่จะได้เห็นเรื่องเหล่านี้เนาะว่าเครื่องกรองของเราเนี่ยสามารถทำได้นะพี่วันนี้ถ้าเกิดว่าพี่ไม่ติดเครื่องกรองน้ำespringแต่พี่อาจจะต้องเลือกเครื่องกรองน้ำเนี่ยพี่ดูนะว่าเครื่องที่พี่เลือกสามารถทำแบบนี้ได้ไหมถ้าทำได้พี่ซื้อเลยค่ะเพราะมันคุ้มมากพี่แล้วก็ประหยัดด้วยเนี่ยค่ะแล้วทีนี้อิงก็มาแบบเขียนรายชื่อใช่ไหมคะทีนี้ต้องมาสรุปผลเนาะก็คือดูว่าให้คะแนน10อะค่ะใครได้เท่าไหร่บ้างนะคะก็คือจะได้แบบในเรื่องของการตัดสินใจเราจะได้เห็นการตัดสินใจของเขาแล้วก็อย่าพกสินค้าไปสาธิตแค่อย่างเดียวนะคะเพราะว่าอิงเคยลืมหัวต่อนะคะแต่วันนั้นอ่ะอิงทำการบ้านไปว่าอ๋อน้องคนนี้เขาทานโปรตีนทานบอดี้คีเขายังไม่เคยเห็นเราสาธิตเราก็คือพกสินค้าไปเป็นบอดี้คีอีกตัวหนึ่งเพื่อไปสาธิตให้น้องเขาดูด้วยอะนะคะตอนนั้นเราก็โอเคกรองน้ำเราสาธิตไม่ได้แต่เราก็ test แร่ธาตุนะคะแล้วก็สาธิตโปรตีน คุยความคุ้มค่า การเลือกน้ำดื่ม ถ้าเกิดยังไม่ติดเครื่องกรองน้ำเราควรเลือกน้ำดื่มที่ไม่ใช่ RO นะ คืออิงเชื่อว่าทุกคนที่อิงไปเนี่ยเขาได้ประโยชน์ ถึงแม้วันนี้เขายังไม่ซื้อแต่เขาอะสามารถเลือกได้ว่าถ้าเขาหิวน้ำเขาจะต้องกินน้ำแร่อย่างเงี้ย เพราะว่ามันมีประโยชน์กับอวัยวะที่สำคัญของเขาทุกอย่างในร่างกายเลยนะคะ อิงก็ไปทำนะคะ แล้วก็เคสไหนถ่ายรูปได้ก็ถ่าย เคสไหนที่ไม่ถ่ายรูปอิงก็ไม่ถ่ายนะคะ เพราะว่าบางทีเราก็ให้ความเป็นส่วนตัวเขาด้วยเนาะ แล้วก็นอกจากที่เราแบบทำออฟไลน์แบบนี้นะคะ เราก็ต้องโยนออฟไลน์เนี่ยเข้าไปอยู่ในออนไลน์ค่ะ เพราะว่าออนไลน์เนี่ยมันมีเพื่อนเราแบบ2คน 3,000 4,000 คนนะคะทุกคน เขาจะได้เห็นด้วยเนาะว่าเผื่อบางทีเขาต้องการอยู่ใช่ไหมคะ เนี่ยค่ะ เราต้องเทียบให้ได้ เราต้องแบบจำให้ฝังใจให้เข้าใจเลยค่ะว่าวันนี้ติดเครื่องกรองน้ำ espring เนี่ยมันไม่แพง มันประหยัดไป 95,000 ต่อปีนะคะ แล้วเนี่ยค่ะสิ่งที่อิงได้รับนะคะ จากการทำเรื่องเครื่องกรองน้ำนะ ในประมาณ 1 เดือนที่ผ่านมานะเต็มที่เข้มข้นก็คือมั่นใจในผลิตภัณฑ์นะคะ แล้วก็มีความเชื่อมั่นในตัวเองค่ะว่าเฮ้ยเราสามารถทำได้ เพราะว่าเราไปบอกสิ่งที่ทำให้เขาเนี่ย save ค่าใช้จ่ายของเขาถูกไหมนะคะ save ค่าใช้จ่าย ร่างกายเขาดีขึ้นจากการกินน้ำเขาสามารถต่อยอดเป็นธุรกิจได้ด้วยนะคะ และที่สำคัญคือสินค้า แอมเวย์ เนี่ยค่ะบอกไปหน้าไม่แตกหน้าไม่แหกนะคะ เพราะว่าเป็นสินค้าแบรนด์เดียวนะคะ ที่เป็น 5 ปอจริงๆนะคะ ก็คือมีประโยชน์ประหยัดมีประสิทธิภาพปลอดภัย แล้วก็รับประกันความพอใจนะ ที่สำคัญคือคุ้มค่ะ ไม่แพงค่ะ เพราะว่าอิงเนี่ยก็ search นะคะ ยี่ห้ออื่นๆเนาะ ยี่ห้ออื่นๆเนี่ยทุกคนรู้ไหมว่าพอไปเทียบดูสเปคแล้วอะค่ะ อะไรต่างๆการการันตีเนี่ยมันไม่ได้เท่าเราเลยนะคะ แล้วก็ไม่ได้บอกคุณภาพของน้ำว่าผ่าน P เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยแต่ของเราอะคือบอกหมดมันได้เท่ากับคุณภาพของน้ำดื่มเลยถูกไหมที่ต้องใสแล้วก็สะอาดไม่มีกลิ่นไม่มีสีใช่ไหมแล้วก็มีแร่ธาตุนะคะ แล้วก็ปราศจากสารปนเปื้อนนะยิ่งตัวใหม่เนี่ยนะคะปราศจากไมโครพลาสติกด้วย แล้วก็สารปนเปื้อนก็ปราศจากถึง170ชนิดแล้วนะคะ แล้วก็ในเรื่องของกรองสามารถกรองน้ำที่เป็นสารเคมีที่ ออกมาจากการผลิตยาได้ด้วย ทุกคนเชื่อไหมว่าแค่บางทีถ้าเรากินน้ำไม่สะอาดแล้วมีการปนเปื้อนจาก เขาเรียกว่าสารที่เขา ทำยาแล้วสารเนี้ยมันหลุดรั่วลงมาในน้ำอะค่ะ นั่นอะเราจะเป็นคนที่แบบ กินยาแล้วก็ไม่หายอะกลายเป็นคนดื้อยา อันนี้อันตรายมากเลยนะเนี่ยเรื่องเหล่านี้หลายคนไม่รู้เลยค่ะเพราะเขาไม่ได้ศึกษาเนาะแต่เราอะอยู่ในวงจรที่เราศึกษาเรื่องนี้อยู่นะคะคือคุยกับใครก็รู้สึกว่ามันมีประโยชน์อะค่ะมันมีประโยชน์ เนี่ยค่ะอิงก็ทำแบบอิงรู้สึกว่าอิงก็ไม่ได้ทำยากเลยอิงก็รู้สึกว่าอิงก็ทำได้เลยทำง่ายนะคะแล้วอิงก็เนี่ยค่ะอิงก็ไปต่างจังหวัดนะคะอิงก็หอบเครื่องกรองน้ำมานะคะเครื่องกรองน้ำตัวใหม่เนาะแล้วก็นัดนะคะ downline ที่ใต้นะคะที่บางทีบางคนนะเขาซื้อเครื่องกรองน้ำไปแล้วอะค่ะอิงไม่เคยสาธิตเขาเลยหรือบางคนที่เป็น downline ที่ยังไม่เคยเห็นเนี้ยค่ะอิงก็ต้องเอาไปทำให้เขาเห็นนะคะหรือบางคนเนี่ยอิงเคยสาธิตติดแล้วแต่ไม่ใช้อย่างเงี้ยอิงก็ต้องไปสาธิตใหม่นะคะซึ่งอิงก็โอเคนัดไว้แล้วนะคะก็มีการตอบรับนะคะก็เดี๋ยวติดตามกันนะคะทุกคนโอเคเป็นกำลังใจให้กันเนาะอิงทำได้ทุกคนก็ทำได้แน่นอน